นี่ไงกูเจอทางเข้าข้างหน้าแล้ว
เนี่ยแม่งบีบคอกูนะไอ้สัตว์
เป็นประตูเป็นประตู
นี่เกมอย่างหลอนไอ้เหี้ยมันไม่ได้ไม่มันไม่เป็นผีแต่มันน่ากลัวไอ้เหี้ย
มันคือตัวเหี้ยวะ ใช่ไม่เป็นผี ว้าวผีเหี้ยกูแค่เกี่ยวเข้านิดเดียวเอง
เหี้ย
มันคือตัวเหี้ยเลยวะ
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์กูฟิวบันไดไม่เสร็จเลย
The fuck เนี่ยมึงดู
ยิงไม่ได้เหรอไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยยิงไม่ได้เหรอ
ยิงได้ยิงได้แต่มันไม่ตาย ยิงยิงให้มันสตันอ่ะมีสองตัว
วิ่งตัด กูวิ่งตัด
ว้าวุดมันไปหามแล้ว ว้าโอ้โหเยี่ยมึงดูน้ำหลังมึงดิ
ไอ้เหี้ยเสียงเขาน่ากลัวเลยโอ้โหมึงไงไอ้สัตว์
มึงดู กูจะไปยังไง
ไอ้เหี้ยน่ากลัวน่ากลัวกว่าผีอีก
กูจะไปยังไงวะเนี่ย
น่ากลัวกว่าผีอีกไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
กูยิงได้ไหม
มึงมาดิ
ยิงแล้ว
เออ
ยิงแล้วยิงแล้วยิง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 
ไอ้มันมาแล้วเกม โอเวอร์ ยิงโอเวอร์
ไอเวน คน
มาแล้ว
คนหลอนเลยขึ้นหอคอยขึ้นขึ้นหอคอย
สัตว์เลย
อ้าวเช่นเวนมึงจะตะโกนทำไมเนี่ย
ว่ากูกลัวใส่กูข้างหลังกูแม่งอ้าวมึงกูตลกไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยสัตว์
บอกแล้วโคตรหลอน ไหนวะ
ไอ้หลอนจริง
มันแดกตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
ตะโกนตามตะโกนตะโกนตามกูทำเหี้ยที่เป็นตึ๊ดเลยสัตว์ เฮ้ยแม่งแดกซาก
ไอ้เหี้ยแม่ง
นี่ชาล็อกชาล็อก
เอาละเพื่อนฝูง
มึงชื่อกูชื่อชาลีมึงชื่อเบ็ตตี้
เบ็ตตี้ไหน ไม่มี
เบ็ตตี้โจน ดูอะไรก่อน
เอ้ยจับคู่นานเนี่ย อ๋อโหลดแมปอยู่เหรอไม่ใช่นี่หว่าหรือว่าใช่วะ แต่รูป perk มันดูจิตดีว่ะ เนี่ยมึงดูเด็ไอ้
เออกูว่างั้น
perk ที่กูมีอ่ะมึงเห็นอ่ะ
เดี๋ยว
ไอ้ว่าไอ้เนี่ย เข็มทิ่มปากเนี่ยโอ้โหเข็มทิ่มมือทิ่มปากกี่เล่มไหมสัส
เออ นี่มึงใช่ไหม
ฮะกูเนี่ยกูแล้วเพื่อนยังไม่เกิด
เพื่อนไม่มีหรือเปล่าไม่ใช่มึงกูมึง โอ้ยกดแท็บดูแผนที่ได้ perk โอ้ยเหี้ยเข็มทิ่มปาก
เฮ้ยเราอยู่ เราอยู่ใกล้ทางออกนี่มั้ง
ด้วยอ่ะโอ้ perk ไอ้ perk แม่งโคตรจิตเลยใช่ใช่บลัดเดสไหมวะกดแท็บดู
ใช่บัตเดสเนี่ยโคตรจิตเข็มทิ่มปาก
ไอ้เหี้ยโคตรจิตไอ้สัตว์แล้วแม่งมีงูเออมา ไอ้เหี้ยกูโคตรชอบกูชอบ art เกมนี้นะแม่งเท่ชิบหายเอ้ยมันลายเสื้อในกูซื้อ
ใครวะน่ะ ตัวเฮียน่ะ
เนาะ
ข้างหน้ามึงอะ เพื่อนเหรอ
สัตว์ไง มันเพื่อนก็เหี้ยแล้ว
มันปิงยังไงวะ
เอ้ย มันมีไมค์เอ็กโซดัสต้องเปิดไมค์เหรอ
ฮะ
เหี้ยเหรอวะ
ตัวเฮียอะไรวะน่ะ
ทำกูดิกูไม่เคยเล่น
เชี่ยตัวเหี้ยแล้วเนี่ย
ยิงปะเอาไง
นึกว่าเป็นที่ตัว
มีคนยิงใช่ปะนั่นคือคน
ใช่ ยิงใช่อยู่สะพานนู้นเลย
เอ้ยเอาว่าปะต้องเอาไงไงเฮียนี่เดีย
ต้องฆ่าวะ ไม่งั้นก็ต้องลงลงน้ำไปเอาไงอะ
ตัวนี้ตัวนี้ฆ่าไงวะ อย่าฆ่ามั้งวะ
ยิงหัวไงยิงหัวทุกตัวยิงหัวให้หมด
หัวมันอยู่ไหนวะ เอาศูนย์ก็ต้องมีหัวงั้นแหละใช่ปะ
นี่ไงเอออสูรอ่ะก็ต้องมีหัวทั้งนั้นแหละ
เกี่ยวไก่ กระสุนก็ต้องมี
วิ่งวิ่งเอ๋วิ่ง
กระสุนก็ต้องมีหัว กระสุนก็ต้องมีหัวลงไปนอน อ๋อยัดแม็ก ของกูมัน ไม่เฟี้ยวดีกว่าเกมเนี้ย
นี่มีหนามด้วยสัตว์เอาหายไปแล้ว
ไม่ดูหลอนๆดีไอ้เหี้ยทำไงดีอะหาเบาะแสใช่ไหม
หาเบาะแส
อ๋อหาตามสีฟ้าไปใช่ปะ
ใช่สีฟ้าจริงๆไม่ต้องตามวุฒรอรอรอแมปอะรอคนเขาอันเนี้ย เราเดินเล่นรอก็ได้หาแคมป์รอ
เก็บจาก หามึงเลื่อนเลื่อนปะ
ก็ได้ ก็ลื่นปกติเลย
กูแปดสิบเฟรมไหม มึงกี่เฟรมปะ
ไม่ต้องถามหรอก เอาว่าลื่นๆก็พอแหละ ไอ้แค่ยิงกันแล้วเฮ้ยต้องจัดต้องจัด
ไอสัตว์เอ้ย อยาก เอ้ย เชี่ยอะไรวะน่ะเออเจมเจมไอ้ไอ้ตัวนี้ก็ครูอันแรกเว้ยครูเขาเรียกว่าภาษาไทยอะไรวะเบาะแสเบาะแสเออ
เบาะแสเบาะแส
นี่นี่ตัวปีศาจหรือว่าเหี้ยอะไรวะ
เข้าไปเก็บปีศาจไอ้สัตว์ปีศาจที่เรายิงไปเมื่อกี้ไง
ปีศาจเหรอ เอาไงดีวะ มันฆ่าไงฆ่าไงวะ
หาค้อนเนี่ยเอาไฟเผาก็ได้มึงเห็นไฟแล้วมึงหยิบไฟมาเผาได้ กูบอกให้หยิบไฟมาเผาไอ้สัตว์
เออ
แม่ง
เอาไปเผาทิ้งเลยนะครับ โหตอนนั้นตอนนั้นกูไปดูมันเขาบอกไม่ไม่ดีไม่ใช่เหรอมันมี เหี้ยอะไรวะ
เนี่ยกับดักหมีกับดักหมี เอาไปเกียร์คนแม่งเลยสัตว์
อืม นี่คือเล่นพิกอัพ ไปเชื่อโม่ อ๋อเนี่ยไฟที่มึงบอกใช่ปะ
เออโยนไฟเผาได้
ทำไมมันมูเมนต์ต้องแบบมัน ฟิวว่าวิวมันดูเหมือนมันใกล้ๆจอไงมันลงมาวะไม่ค่อยชอบอะไร
มึงปรับดิมันปรับดิร้อยยี่สิบร้อยสิบเออปรับไปแค่ร้อยสิบ
กูเป่าร้อยสิบมันเนี่ยแม่งอยู่ใกล้จออยู่เลย
ไม่รู้
มีมอดไหมวะ
เป็นที่เกม มึงอยากเล่นเองนะ ตรงนี้มีตัวหนึ่ง ยิ่งเหยียบกระจกดิ เฮ้ย
ไหนกระจกว่ากูไม่ได้อยู่
เสียงกระจกไม่ใช่เราแล้วตรงนี้ไม่มีกระจก เออตรงนี้ไม่มีกระจก
สัตว์เต็มตัวไฟเลยอะ
มันจะไฟมันจะไฟ
เกมนี้แม่งเฟี้ยวเหมือนเหมือนเหมือนมาล่าจริงๆอ่ะ
นั่นน่ะ เสียงมาจากด้านหน้าเว้ย
เออ กูปืนที่อะไรไม่รู้แต่ตอนนั้นจุดนั้น
ขึ้นหอคอยขึ้นขึ้นหอคอย
สัตว์เลย
ว้าวชิตแมนมึงจะตะโกนทำไมเนี่ย
ว่ากูกดใส่กูข้างหลังกูแม่งอ้าวมึงกูตลกไอ้ยี่ตกใจหมดเลยสัตว์
บอกแล้วโคตรหลอน เหนอ
ไอ้หลอนจริง
มันแดกตัวเหี้ยแล้วน่ะ
นี่ตะโกนตามตะโกนตะโกนตามกูทำไมที่มันตึ๊ดเลยสัตว์ เฮ้ยแม่งแดกซาก
ชิตแมน
นี่ชาล็อกชาล็อก ชาวล็อกเหรอ
เอ้าม้าร้องเออห้ามอยู่ใกล้ม้าใกล้ตาย
ไม่เกมนี้ มันยัง
เชี่ยเสียงกระสุนปะ
ฮะ
เสียงกระสุนลอยผ่านหน้ากูป่ะเมื่อกี้เนี้ย
ปากกูยิง
<laughs> ตรงนู้นแหละกูว่ามันนั่นนะตรงนู้นแน่นอน
เฮ้ย ที่ม้าตื่นไอ้สัตว์
ยิงหัวแม่งเลย เนี่ย
Shut the fuck up
<laughs> โคตรเถื่อนแล้วเสียงกระจกมันมาจากตรงไหนวะหรือไอ้ซอมบี้มันเหยียบกระจกวะ
เอ้ยเหี้ย กูไม่น่าใช่
เสียงแก้วแตกอ่ะ
นี่
มันไม่มีคนเหรอ
ไอ้เหี้ย
อะไร
ควยอะไรไอ้สัตว์
แต่ก็
นี่คืออะไรวะ
อ๋อนี่ไงเสียงเออเออ
ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยนี้เนี่ย <laughs> ตกใจหมดกูเก็บแม่งเลย
เอ้ยจอบจอบไอ้สัตว์ เอามึงเก็บมึงเอาทิ้งอะไรไปอ่ะ
ฮะไม่ได้ทิ้งถ้าเกิดนะมันมันเก็บได้เลย
อ๋อ ถ้าถือไอ้เหี้ยถ้าถือมีดอย่างเฟี้ยวไอ้สัตว์
อันนี้คือฆ่า monster ได้เงียบที่สุดแล้ว มึงจะเปิดทำไมล่ะ
เฮ้ย ไม่รู้กูลองเฉยเกมใหม่กูต้องลองทุกอย่าง
เกมใหม่เราเฮียอะไร เอ้ยเสียงคนดังเลยมัน
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วไอ้เหี้ยถ้าถือมีดอย่างนินจาไอ้สัตว์
เสียงเหมือนคนสวดเรียกสักอย่าง
ถ้า ถ้าถ้าเดี๋ยวคอเดี๋ยววะจำไม่ได้ถ้าถือแม่งเท่ชิบหาย
เอ้ยวุฒเราต้องไปข้างหน้าแล้วเขตเราไม่มีที่ boss เกิด น่ะเห็นไหมได้ยินไหมเสียงอะ
เหี้ยแมปแม่งยังหลอนไอ้สัตว์หลังกับฟัดโมเลยคือมันล้างจริงๆไม่ไม่ใช่บ้านมาเฮ้ยเฮ้ย
เชี่ย กับดักกับดัก
ในน้ำมีในน้ำนี่มีซอมบี้ปะ
มีมีจะมีไอตัวถ้าเกิดมันจะเป็นเหมือนเหมือนกับ เหมือนกับมีอะไรสักอย่างอยู่ในน้ำอ่ะมันจะมาแทงเราเว้ย
กระปะ กระปะ
ปรสิตอ่ะคล้ายๆปรสิตอ่ะ เป็นหนอนหนอน
จะมาได้ เฮ้ย
What the fuck
เฮ้ย
What the fuck
เฮ้ย
What the fuck you doing boy หลุดฟักไหม นี่นี่ไอ้เปรต
เดี๋ยวกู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 
นั่นไงวุฒิมึงเห็นป่ะเนี่ยน่ะตรงนั้นน่ะเห็นป่ะ นั่นน่ะ นั่นแหละถ้าเกิดมึงลงน้ำไอเนี่ยมันจะมาแทงเรา กูขอเข้าไป
มีแก้วด้วยอ่ะ
เนี่ยเสียงโซ่อะมีเสียง เฮ้ยมีคนอยู่ข้างในวะเสียงโซ่
ยี่ตรง เฮ้ยเลขสี่กูมีซีโฟอ่ะค
พวกืเหี้ยนี้ก็มันคือ
อเหี้ยอะไรวะนะ
first aid kit
เฟิร์ส เฟิร์สเฟิร์สมิด อันอันเลขห้านี่คือเหี้ยอะไร
เลขห้าคือไม่รู้กูขึ้นไปข้างบนก่อน
เลขหกคือสปายกลาสอ๋อ อ๋อมีสปายกลาสด้วยโคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ยเรียกอะไรภาษาไทยคืออะไรวะ
กล้องของทางไกล
เออต้อง ใช่ใช่ แม่งใส่ว่ามันไม่น่าว่ามันไม่น่ายิงซอมบี้แล้วยิงเยอะขนาดนั้นนะ
เออมันยิงกัน
น่าใส่กันแล้วเนี่ย อุ้ยเหี้ยไม่ลงเลย
ฮะ
ไอ้เด็กยังหลอนเลยอ่ะ
เออมันหลอนเลยอย่ามากูสัตว์กลัว
มึงลงไปก่อนเด็กผู้หญิงอ่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะออกลงลงไปทางด้านนอกดีกว่า
ระเบิด เอ้ยระเบิดจิ้มระเบิดระเบิดเอ้ยไม่ใช่นี่หว่ามันทำล่า
มันมันมันไม่ได้อยู่ชั้นนี้เว้ยนี่ไงกูเจอทางเข้าข้างหน้าแล้ว
แต่ ไม่ใช่แม่งบีบคอกูนะไอ้สัตว์
เป็นประตูเป็นประตู
นี่เกมอย่างหลอนในเหี้ยมันไม่ได้ไม่มันไม่เป็นผีแต่มันน่ากลัวไอ้
นี่คือตัวเหี้ยวะ ใช่ไม่เป็นผี ว้ายผีเหี้ยกูแค่เกี่ยวเข้านิดเดียวเอง
เหี้ย
ยิงอุ้ยเฮ้ย มันคือตัวเหี้ยเลยวะ
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัสคือฟิวบันไดไม่เสร็จเลย
The fuck คนมาเหรอ
เหมือนกูได้ยินเสียงคนเออไม่ใช่ไปยัง
เฮ้ยเฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นกูเจอละมึงกด E มึงกด E มันอยู่ฝั่งนู้นเว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูลงมาเลือดแม่งหายไปครึ่งบนหลอดนึงอ่ะชิบหายแล้ว เลือด regen เองได้ใช่ไหม
ฮะไม่รู้ มึงกดยาสิ
มันหายไปหลอดนึงอ่ะ
ตรงนี้ลงน้ำไม่คุ้มว่ะมีสะพานเปล่าวะ
ตัวไฟ ไอ้สัตว์เอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะแม่งน่ากลัวชิบหาย
นี่อ่ะมึงดู
ยิงไม่ได้เหรอไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยยิงไม่ได้เหรอ
ยิงได้ยิงได้แต่มันไม่ตาย ยิงยิงให้มันสตันอ่ะมีสองตัว
วิ่งตัด กูวิ่งตัด
ว้าวุดมันหามแล้ว ว้าโอ้โหเยี่ยมึงดูด้านหลังมึงดิ
ไอ้เหี้ยเสียงเขาน่ากลัวเลยโอ้โหมึงไงไอ้สัตว์
มึงดู กูจะไปยังไง
ไอ้เหี้ยน่ากลัวน่ากลัวกว่าผีอีก
กูจะไปยังไงวะเนี่ย
น่ากลัวกว่าผีอีกไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
ยิงยิงแม่งเลย
มึงมาดิ
ยิงแล้ว
เออ
ยิงแล้ว
ไอ้มันมาแล้วเกมกิงโอเวอร์
ยิงแล้วยิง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 
กิงโอเวอร์
ไอเวน คน
มาแล้ว
คนหลอนเลย
ไหนไหนคนไหนไอ้สัตว์
กด E เอ่ออยู่นู่น
นี่ใช่ไหม เอออ๋อที่ไฟฟ้าใหญ่ปะ
ใช่ใช่เสือพานใหญ่ๆแปลว่ามันฆ่าได้แล้วแล้วถ้าเกิดมันถ้าเกิดมันไอ
เดี๋ยวมึงเจอ
ทำลายศพแล้วมันจะขึ้นรูปสายฟ้าไปถ้าเกิดมันมันมี skill อันนั้นอะ wallhack อะ ตรงนี้ไปได้ใช่ไหมไม่มีตัวนั้นใช่ไหม
รู้ ฟาร์มได้ไหมเอาปืนมีปืนได้ไหม
ไม่มีปืนมีแค่ลูกกระสุนซึ่ง เอาไปทำที่ไหนลูกกระสุน
เออหลอนจะหายบ้านที่เนี่ย
โอเคโคตรน่าหลอนเลยจ้ะ
ที่มันทำมาดีวะ
ถ้าเกิดเจอตัวอะไรข้างในเนี่ยโคตรหลอนเลย กระโดดข้ามนะนี่ใบจับต้องรีบไปต้องรีบไป เฮียยิงกันแล้วสัตว์เหลือกี่ตี้วะ
โอ้ ตาย ไอ้สัตว์เอ้ย
เออถ้าเกิดเราเราเรายิงเขาอะเราเราต้องฟังเสียงนะเว้ยถ้าเกิดมันร้องร้องเออแปลว่ามันตายนะเว้ย
รู้ดูเนาะ
<laughs> มันจะไม่ขึ้นอะไรทั้งสิ้นเลยนอกจากว่ามึงยิงแล้วก็ได้ยินเสียงตาย
ใกล้มากอะ
เสียงเฮียวะเสียงอะไรคำรามวะ
เอาลูกโม่ยิงแรงก่อนแล้วบอกว่า
ฮะไม่รู้ลุลุงหมอมายิงไกลๆก็ได้
เฮ้ย
แต่แบ็คบอลแอคชั่นมันช้า
เหลือวิงแมน
แล้วก็วิ่งไง
เออทั้งหน้าเลยทั้งหน้าเลย เพราะงั้น
ข้างหน้า ตรงนี้ตรงนี้
มันไม่กดชิปครั้งเดียวอันนี้ได้เหรอวะแม่งเอ้ยต้องกดชิปค้าง
ใช่ใช่ใช่ เทียบข้างหน้าเลย energy กูหมดแล้ว
เราเราสมสเตชัน เมืองนี้เลยอะ
ข้างหน้าเนี่ย
ว่าเชียว
อ้าวเหยียบกิ่งไม้ทำไมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้ว่าอะไรทำเสียงได้บ้าง
เสียงแม่งยังหลอนเลย
แค่นี้ แค่เสียงเดินก็หลอนแล้วอ่ะ นี่นี่ตรงนี้เลย
boss ยังไม่ตายเหรอวะ
เห็นตัวไฟ
เออ boss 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 ยังไม่ตาย
ไม่ตายไม่รู้กู
boss ยังไม่ตาย ถ้ามีเสียงคำราม
เลยมา
boss ยังไม่ตาย
กูเสียงสายเอ้ยสายฟ้าไอ้เหี้ย
map update สายฟ้าไหน
เหี้ยเหรอวะ สายฟ้า
ไหน เฮ้ยสายฟ้าแม่งแม่งแม่งฆ่า
โอ้ย
boss ได้แล้ว ไอ้เหี้ยนั้นมี wallhack
ฆ่า boss ได้เหรอ
ใช่มันฆ่า boss ได้แล้วไอ้เหี้ยนั้นมี wallhack ด้วย ระวังนะมึง
อ๋อคือคือว่าของเกมนี้กลายเป็นคนแล้วใช่ไหม
ใช่ มันอยู่ข้างในไปยิงทะลุยิงทะลุบ้านได้นะเว้ยถ้าเกิดรู้จุดแล้วอะ
เฮ้ย ได้ยินเสียงมันใช่ปะ
ได้ยินได้ยิน อยู่ข้างในชั้นสอง
เจอกูแน่สัตว์
boss ตายแล้วไม่ใช่เหรอเอ้ยเนี่ยตรงนี้
ปืนนี่
กูยิงเลย
เอ้ย นี่โดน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 
ไอ้เหี้ยหัวหัวกูหัวกู
โดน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 กูนี่เผา
ก็ยังระเบิด โมโลทอฟเผาบ้านแม่งเลย
ยิงก็ไม่เข้าหน้าต่าง
กูปั๊มยาก่อน
เอาเราไปโอ้ยเคพังตายคือ ระเบิดโดนกูอะเจมส์ผ่านแล้วไงดิ ไม่ช้ามาแน่เลย
โดนโดนหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัด
ระเบิดเนี่ย ระเบิดระเบิดโอ้โห
โอ้
ไปแล้ว
ยิงทะลุบ้านไปเลยยิงไปให้ทะลุไปเลย
จะตายกูจะตายกูจะตาย กูจะตาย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 
ยาไม่พอ
ไอ้เหี้ยแม็กยิงมาทำงาน ยิงมาทำงาน
ฮะ
ยิงมาทำงาน
ที่หมดก็ซวยสิครับไม่เหลือ
บ้านเหี้ยเนี่ย หน้าต่างโอ้โหจะขี้ยิงแรงชิบหาย
ตายปะตายปะตายปะ
ตายไม่ไม่กูไม่ตายแต่มันไม่รู้ เอาระเบิดปาไงวะ อ๋ออ๋อเลขเจ็ดมี มียาเนี่ยว่ะแอร์ก้าไอสัตว์เขียมแม่งเลย
เสียบเลยเสียบเลยกูใช้ยานั้นน่ะหมดละสองอันเต็มแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่คานมาเจม โดนนัดหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหไง
คุณกูสองคน เหี้ยไอสัตว์
ตายปะ
ไม่กูตาย
อะไรครับเนี่ย
ยิงมันเข้าสี่สิบไอสัตว์มันตกลงมีกี่คนเมื่อกี้
สองคนมั้งหรือสามวะกูเห็นหน้าต่างแล้วก็มุมตึกอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ตรงกลางสะพานอ่ะ
มึงลง ตรงตรงกูเมื่อกี้ที่ยิงกันสองคนนะกู
เออน่ามีสามทำไมตี้เรามีสองคนวะ เกมอย่างหลอนเลย
แต่เราต้องโบดวะ
หลอนกับเกมผีอีก